รถ พวก แต่ว่าก็ต้องระวังรถเหมือนเดิมนะคะ ถึงแล้วนะคะบัญชาเด็กคิมนะ เนื้อกาแฟเนาะแต่เราไปลองกินกาแฟไข่ที่ร้านคอง ซึ่งร้านคองก็คือดังเป็นคาเฟ่ <laughs> ก็เป็นชาแบบกลิ่นแบบคล้ายๆ cinnamon แต่ไม่ใช่ cinnamon ก็สามารถมานั่งเล่นได้นะทุกคน ดูคัสตาร์ดมาก เดี๋ยวเราคน นี่นายน่ารัก น้องเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ตี 4:25นะคะ ก็คือถึงแล้วตรง headquarter ตรงโอควอเตอร์ตรงฮานอยนะคะ ลงเลยจ้า เราถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปที่พักต่อ เดี๋ยวไปกันเลยถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันนะคะที่โรงแรม Let's go ตอนนี้ลงจากรถบัสเรียบร้อยนะคะ เราอาจจะหน้าสดกันหน่อยเพราะว่าเราถึงปุ๊บตื่นปุ๊บลงเลยนะคะ ก็คือตรงเวลามากนะ เพราะว่าเราตั้งปลุกไว้ตอนตี 4:20แล้ว แล้วก็ ตอนประมาณ อีกแป๊บนึงเขาก็เปิดไฟแล้ว แล้วก็ถึง จุดหมายเลยนะคะ ตอนนี้เราไปที่โรงแรมกันเอากระเป๋าไปไว้แล้วก็ไปนอนพักแป๊บนึงนะคะ ก็คือเราจะไปพักที่ Ibis Hotel นะคะ เดี๋ยวเรากำลังเดินไปไม่ไกลจากจุดที่รถจอดนะคะ ประมาณ สัก 300 เมตรประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าโรงแรมกัน ตอนนี้แอบมี ฝนตกนิดๆหน่อยๆนะคะ แบบมีความชื้นแล้วก็ฝนตกนิดๆหน่อยๆ ที่นี่ตี 4ก็มีร้านเปิดแล้วนะ เขาพร้อมบริการคนมากเลยอะ ดูสิเรา ร้านเขาแบบ เช้ามาก นี่เรากำลังมาแล้วนะคะที่พักของเรา ทางนี้ อยู่ตรงย่านเมืองเก่านะคะ เหมือนเดิมที่เรามาวันแรกเลย ไป เดี๋ยวเราขอเดินไปที่พักก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ คือ Ibis Hotel นะคะ เรา Ibis City Hotel นะ ตอนแรกเราหาป้ายรูปตามนี้นะคะ แต่ว่าเราหาไม่เจอ ซึ่งเราถามคนแถวนี้เขาบอกว่าที่นี่แหละ แต่ว่าป้ายข้างบนที่เห็นมันไม่มีเนาะ มันก็เลยไม่รู้ว่าใช่ที่นี่จริงหรือเปล่า แต่ว่า เขามีกุญแจวางไว้ให้นะ เพราะว่าเมื่อวานเราคุยกับเขาแล้ว เขาบอกว่าสามารถเข้าไปเช็คอินได้เลย แล้วก็ค่อยมาจ่ายเงินตอนออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน นี่นะคะทางขึ้น เขาให้เรา self-service เองนะ เราก็เลยต้องหาห้องเอง เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ห้องนะจ๊ะ ถึงหน้าห้องพักเราแล้วนะคะ ที่นี่ IBIS City Hotel นะคะ คือเรามาเช็คอินกันตอนตี 4เนาะ จริงๆเรามันต้องเช็คอินตั้งแต่บ่าย 2เมื่อวาน เขาก็รับให้เรามาเช็คอินได้ แล้วเขาก็บอกว่าสามารถจ่ายเงินจากแอร์ได้นะ แต่ว่าพอมาถึงอ่ะเราไม่เจอใครเลย แล้วก็มีคนนอนอยู่ข้างล่าง ซึ่งเราไปถามเขาแล้วว่า เอ้ย อันนี้ใช่ reception ไหม เขาก็ทำหน้ามึนๆ เราก็เลยอ่ะเดินมาหากุญแจ แล้วก็เลยลองเดินเปิดประตูเอา เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยจริงๆ แต่ว่าเปิดห้องไม่ได้จริง เราก็เลย หมดหนทางต้องไปถามเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มาบอกว่าโอเค your key อยู่นี่นะ เขาก็เลยมาเช็ค booking ให้ แต่ว่าหน้าเขาแบบว่า กำลัง อยู่ในภวังค์อยู่สับสน แล้วเขาก็แอบหงุดหงิดนิดนึงว่าแบบ เอ้ย เรามา เอากุญแจเขาไปได้ไง แต่ว่าตอนแรกเราหาแล้วนะ เราคุยกับเขาแล้วแต่เขาไม่ยอมคุยกับเราเอง แล้วเราก็ได้ห้องของเราคือห้องนี้ 501 ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดเลยนะคะ ขึ้นบันไดมา ประมาณ 5 ชั้นแบบวนรอบวนรอบคือเหนื่อยมาก คือไม่อยากลงไปแล้วเนาะ แล้วก็นี่มาดูในห้องเรา ห้องเราจองมาแบบว่าพักชั่วคราวแป๊บๆนะคะ เป็นแบบว่า2เตียง2ชั้นเนาะ ตอนนี้ทุกคนกำลังแบบว่า unpack ของเพื่อจะอาบน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมไปเดินเล่นฮานอย เดี๋ยวอาจจะแบบ snap แป๊บหนึ่งนอนแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ขึ้นมาก็คือว่าแอร์ก็เปิดไม่ได้ ก็เลยไม่รู้ว่าเปิดยังไง พยายามทั้งเปลี่ยนฐานนู่นนี่นั่นแล้ว สุดท้ายคือเบเกอร์อยู่ข้างล่างต้องลงไปชั้น1 แล้วก็เพื่อเปิดแอร์นะจ๊ะ สภาพตอนนี้ทุกคนอิดโรยมาก เดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันช่วงที่เราตื่นมาแล้วก็ไปเที่ยวกันที่ฮานอยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราเที่ยงตรงนะคะ เอากระเป๋ามาฝากที่คิมทราเวลเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่ร้านบัญชาเดคิมนะคะ เขาบอกว่าก็อร่อยประมาณนึง เดี๋ยวเราเดินไปทริปในฮานอยเราจะเป็นแนวเดินนะคะ เพราะว่ามันสามารถเดินได้ แบบไปเรื่อยๆเลยเนาะ เพราะว่า มันจะมีรถ พวกแบบว่ารถเขาเรียกว่าอะไรนะ สามล้อก็มี แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะเดินเอาถ้าเป็นชาวต่างชาติเนาะ แต่ว่าก็ต้องระวังรถเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเดินมันสะดวกเพราะว่าเห็นร้านค้าขายของสามารถซื้อได้ตลอดเวลานะ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า วันนี้จะชิมซิว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงกันนะคะ ที่นี่โซนนี้ก็จะมีทัวร์ให้บริการเยอะนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากได้รถบัสรถทัวร์รถไปจากสนามบิน รถไปซาปาอะไรเงี้ยค่ะที่นี่มีได้ แต่ว่าขอแนะนำคิมทราเวลค่ะเขาบริการดีมากๆนี่โอเคไปร้านกัน ถึงแล้วนะคะ บัญชาเด็กคิมนะ ดูสิเขากินกันน่าทานมากเลยนะคะ เป็นแนวเส้นเฝอเหมือนกันนะคะ เฝอคล้ายๆเฝอแล้วก็มีพวกแบบ คล้ายๆปอเปี๊ยะทอดนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกินกันชั้นบนดีกว่า ดูซ่า นี่ ของเขาน่ากินมาก โอ้คนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยทริปนี้เป็นทริปของการ เดินขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นบันได อันนี้เป็นเมนูของร้านนี้นะคะ มีเป็นพวกแบบว่า คล้ายๆแบบว่าอันนี้ spring roll เนาะ2ชิ้น Grilled pork with rice noodle นะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 110K กับ 70K นะ ก็ไม่ได้แรงนะราคาแบบว่า เราแตะต้องได้นะ เดี๋ยว มาดูเมนูกันว่าเราสั่งอะไรกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราขอทำความเข้าใจกับเมนูก่อนนะว่ามันคืออะไรบ้าง ต่างกันไหม สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันดีกว่า
ได้แล้วนะจ๊ะเมนูของเราสั่งมาอย่างละ2ชุดนะ ในร้านมี3เมนูนะ เราก็เลยสั่งมาให้ครบกินแชร์ๆกัน
ว้าว ปะยา มะละกอเลย มีปาปายาด้วยเหรอ Spring roll put into here. Okay. And โอเค เป็นก๋วยเตี๋ยวชามเล็ก
อร่อย อันนี้อร่อยมาก อร่อยที่สุดเท่าที่มากินที่ Vietnam แล้ว
ไม้ปุ่มอะไร ไม่เดียวดี
อิ่มแล้วนะจ๊ะกินกับร้านเมื่อกี้บัญชานะ เมนูเดี๋ยวเราไป search ชื่อให้ว่าชื่อว่าเมนูอะไรนะคะ มันอร่อยมากเท่าที่เรามา Vietnam มา 4 วันมันอร่อยที่สุดเท่าที่กินแล้ว เดี๋ยวตอนนี้กินของคาวแล้วไปกินของหวานก็คือกาแฟไข่นะคะ ที่ดังของที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อก่อนน่ะ ไม่มีนมข้นเขาเลยใช้ไข่แทน เพื่อที่มันจะได้กลมกล่อมกับเนื้อกาแฟเนาะแต่เราไปลองกินกาแฟไข่ที่ร้านคอง ซึ่งร้านคองก็คือดังเป็นคาเฟ่ที่ดัง จะเป็นทรงแบบว่าชุดทหาร Vietnam นะคะ อยู่ใกล้ๆกับ ทะเลสาบเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปกินกัน ข้างหน้าก็คือซ้ายมือก็ถึงแหละใกล้ๆละแวกเนี้ยเดินง่ายมาก แต่ว่าก็จะต้องเดินหลบรถเนาะเขาจะบีบแตรใส่เราตลอดเลย ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนนะจ๊ะ กินให้สุดนะจ๊ะวันนี้จะกลับแล้ว เฮ้ยเจอน้องแมว
เฮ้ยน้องเล่นกล้องเลยอะ
เดินมาเรื่อยๆก่อนจะเป็นร้านกาแฟนะคะ เจอร้านเสื้อร้านนี้สวยมาก มีเสื้อยืดหลายสีมากตั้งแต่แบบเหลืองน้ำเงินขาวเขียวนะคะ แล้วลายเขาน่ารักมาก ลายแมวแล้วสกรีนดีมากๆเลยค่ะ ดูสิบรรยากาศร้านเขาจัดดีมากแล้วก็ที่นี่ขายโปสการ์ดเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นนะ ซื้อ3แถม1โปสการ์ดใบละ45 บาทนะคะ เขาน่ารักมากเลยอะแล้วกระดาษเขาเป็นกระดาษแข็งนะไม่ได้กระดาษกรีดก๊อกนะรู้ปะ ดีมากๆร้านนี้น่าสนใจ ถือว่าโอเคมีเสื้อนะ โอ้ นี่ลายน่ารัก น้องเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ตัวละ800 บาทนะคะ ก็คือ599,000 ดอง ประมาณนี้ ลายน่ารัก เมื่อกี้เราเข้าร้านเสื้อนะคะ คือร้านนี้เองแหละ Tri City นะคะเขามีสองฝั่งนะ ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้เนาะ เมื่อกี้ฝั่งนู้นอาจจะไม่มีไซส์เดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งนี้ต่อ ถือว่าเสื้อร้านนี้ดีคุณภาพดีมากเลยนะคะ แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นด้วย ซื้อ2แถม1กับซื้อ3แถม1นะคะ ก็ เดินมาฮานอยแวะมาดูร้านนี้ได้นะคะ คุณภาพดีมาก ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ของเราร้านคองนะ กาแฟไข่นะร้านนี้ ที่ตกแต่งไปด้วยชุดทหาร Vietnam นี่ในเมนูของเขา นี่นะจ๊ะเมนู ก็มีขนมด้วย มีเสื้อขายด้วย โอเคนะคะ เมื่อกี้เราออเดอร์ไปแล้วนะคะ สั่งเป็นแบบว่าคล้ายๆ ชามะนาว ชาส้มกับกาแฟนะ เราเข้าใจผิดนะ จริงๆร้านคองคือร้านคาเฟ่ที่เขาดังแบบมีหลายสาขาเนาะแต่ว่าถ้าเป็นกาแฟไข่อะจะเป็นร้านเกียง ซึ่งอยู่ห่างจากนี่ประมาณ 400 เมตร เดี๋ยวถ้าเราผ่านเดี๋ยวเราลองไปดูกาแฟไข่ต้นกำเนิดเขาดีกว่าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราได้ออเดอร์ละเราได้ โต๊ะที่ 20 นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปรอข้างบนแล้วเดี๋ยวเขาเอาไปเสิร์ฟให้เรา ได้มาแล้วนะคะ เมนูของเราสองอย่าง อันนี้กาแฟ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำชา กลิ่นแบบมีอันเนี้ย พวกสมุนไพรของเขาอะคืออะไรอะ เนี่ยใบเนี้ย <laughs> ก็เป็นชาแบบกลิ่นแบบคล้ายๆ cinnamon แต่ไม่ใช่ cinnamon นะ ก็สดชื่นอยู่ระดับหนึ่งเป็นมีมะนาวข้างในด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะแดดร้อนหน่อยแต่ว่าวิวข้างหน้าเป็นทะเลสาบนะ ตรงเนี้ย คือถ้ามาแบบเช้าเช้าเย็นๆ มันก็จะได้ feel แบบสัมผัส บรรยากาศดีๆนะ แต่ตอนนี้คือแดดส่องหน้ามาก แต่ว่าวิวข้างหน้าดีนะ ถือว่าโอเคมาก เป็น location ที่แบบว่าตั้งมุมเมืองพอดี เพราะว่าคองสาขาอื่นก็อาจจะแบบว่าอยู่ในบริเวณที่แบบว่าไม่ได้มี location สวยๆตรงนี้เนาะ อันนี้อยู่ในฮานอยก็โอเค ทุกคนมาได้นะคะร้านนี้เขาที่เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะเป็น ตึกสูงๆเวลาเดินขึ้นไปก็จะแบบอย่างกินข้าวแกเราก็เดินขึ้นข้างบนบันไดประมาณ3ชั้น อันนี้ก็ขึ้นมาประมาณ3ชั้นเหมือนกัน ที่พักเราก็ขึ้นไปประมาณ5ชั้น ที่นี่จะเป็นแนวตึกทรงสูงหมดเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอ relax กับร้านกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวบอกอีกทีเนาะ ไปเจอกันที่อื่นจ้า ฝั่งนู้นนะคะ เมื่อกี้คือคาเฟ่คลองที่เราไปนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทะเลสาบของฮานอยเนาะ ตอนนี้เราข้ามฝั่งมาแล้ว ตอนนี้ลมแรงมากและน้ำน่าเล่น แต่ว่าน้ำไม่สีเขียวนะ เราก็มาเดินคล้ายๆสวนสาธารณะนะคะ สามารถมาเดินเล่นชมวิวนั่งพักผ่อนได้นะ ตอนนี้เราก็เลยมาเดินเล่น ซึ่งระหว่างทางเราจะไปโบสถ์ แต่ว่าเราผ่านตรงนี้ก่อน เราก็เลยแวะมาชมวิวถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆก่อนนะ ถือว่าเป็นทะเลสาบกลางเมืองที่ใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะคะ เป็น feel แบบสวนสาธารณะเนาะ แล้วก็สามารถมานั่งเล่นได้นะทุกคน ชอบเมือง Vietnam อย่างหนึ่งที่เราสามารถเดินได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นซาปาหรือว่าฮานอยนะคะ เราใช้การเดินเป็นแบบกิจกรรมหลักที่จะไปแต่ละสถานที่ได้นะคะ เพราะมันไม่ไกลกันเพราะทุกที่ทุกตารางวาตารางเมตรเขามีร้านอาหารแล้วก็ ร้านเสื้อผ้าทุกอย่างใดๆ ให้เราแบบแวะชมได้หมดเลยนะคะ ดูสิเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานแดงตรงนู้นกันนะคะ ตรงทะเลสาบ ซาปาเอ้ยไม่ใช่ ฮานอย ทะเลสาบฮานอยนะจ๊ะ ว้าว มีเวลาเดินเล่นไปเดินเล่น ตอนนี้เราเดินมาตรงฝั่งตรงข้ามร้านคาเฟ่คองแล้วก็เป็นทะเลสาบเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีทางเข้าตรงไปสะพานแดงเขาเสียค่าเข้าคนละ 30,000 ดองนะคะ เราเข้า4คนก็120,000เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะเข้ามาข้างในก็จะเจอสะพานแดง นี่เขาให้เดินฝั่งขวาแล้วก็เดินออกฝั่งซ้ายนะคะ เดี๋ยวไปดู อยู่กลางแม่น้ำอยู่กลาง ทะเลสาบเลยตอนนี้ เข้ามาแล้วนะคะ ก็มาทางซ้ายมือนะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ เข้ามาก็เจอป้าย ชุก มุงนำ งอย 2023 น่าจะแปลว่าสวัสดีปี 2023 แน่เลย ที่เนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือเขาแต่งดอกไม้แล้วสดสวยทุกที่เลยนะคะ ดอกไม้เขาไม่แบบมีเหี่ยวเลยนะ ดอกไม้เขาดีมากๆ อ่ะเข้ามาข้างในก็คือเป็นวัดนะคะ เป็นแบบว่าที่สักการะบูชา เราก็ไปไหว้ทำความเคารพข้างในกัน นี่ก็จะมีโซนจุดธูปไหว้กัน เหมือน feel แบบวัดกลางน้ำนิดๆหน่อยๆนะคะ โหคนก็มานั่งถ่ายรูปแล้วก็นั่งรับลมกัน เดี๋ยวเราเที่ยววัดกลางทะเลสาบเสร็จแล้ว จะไปซื้อ พวกของในมินิมาร์ทนะคะ ของกินเล่น แล้วก็ไปโบสถ์ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะจ๊ะ ตอนนี้เดินผ่านมานะคะ ก็เจอกับอ่านว่าทางหลอง Water Puppet Theater นะคะ อ่านไม่ถูกเดี๋ยวว่ากันนะ แล้วเดินเข้ามาก็เห็นเขียนว่า ticket ก็น่าจะเป็นพวกโรงละครนะคะ เห็นคนเขาต่อคิว แล้วก็มีพวกทัวร์มาดูละครนะ น่าจะเป็นละครแบบว่าวัฒนธรรมพื้นบ้านประเพณีของ Vietnam นะคะ เดินมาเรื่อยก็เจอร้านของฝากอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็น magnet นะ ลายน่ารักมาก อันละ15 บาทนะคะ ก็คือ10,000 ดองเนาะ เดี๋ยวเราจะซื้อให้ฝากเพื่อนๆกันที่กรุงเทพนะจ๊ะ ลายน่ารักมาก นี่ได้ของฝากมานะคะ อาจจะเป็นอันน้อยนี้แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปคิดราคากันดีกว่า หลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาที่โบสถ์นะ ตอนนี้คนเยอะมาก ซึ่งที่เยอะเนี่ยไม่ใช่แบบคนท่องเที่ยวนะ แต่ว่าเป็นนักเรียนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนกำลังเลิกชุดนักเรียนคือเต็มเลย แต่โบสถ์หันมาก็คือสวยมากจริงๆค่ะ อันนี้เรียกว่าโบสถ์ เซนต์ เดี๋ยวนะ เราขอหาข้อมูลกันนะคะ ตรงนี้เรียกว่าโบสถ์เซนต์โจเซฟนะคะ ก็คือเป็นแลนด์มาร์คอีกอันหนึ่งที่ต้องมาฮานอยแล้วก็ต้องมาแวะถ่ายรูปนะ เพราะว่าสวยมากจริง ก็จะเป็นแบบว่า ประติมากรรมสมัยโบราณของที่นี่นะคะ คนก็จะเยอะก็อยู่ในละแวกของโรงเรียนเนาะ ก็จะดูเยอะหน่อย อุ้ยตรงนี้ก็มีคลองอีกแล้ว คลองตรงนี้ก็สวยนะ มุมดีมาก อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูโบสถ์กันดีกว่า ถ่ายข้างหน้าเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงไหนข้างในบ้างเนาะ น่าจะเป็นโซนพิพิธภัณฑ์อะไรประมาณนี้แม่เลยอะ อ่านไม่ออกเลยอะห้ามถ่ายรูป ห้ามใส่ชุดขาสั้นเสื้อโป๊ อ๋อก็คือเป็นโบสถ์แหละเราก็ต้องแบบให้เกียรติสถานที่นิดนึงห้ามนำอาหารห้ามใส่หมวกห้ามสูบบุหรี่ ประมาณนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเราดูบริเวณรอบนอกละกัน ได้มาแล้วนะคะ Egg Coffee นะ คือจริงๆแล้วว่ามันน่าจะมีกินตามทั่วไปแต่ว่าเราเดินเดินมาเจอร้านนี้เราก็เลยแวะร้านนี้แทนนะคะ ชื่อร้านล็อกนะ อันนี้คือ Egg Coffee ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีเทียนจุดไว้ด้วยข้างใน เพื่อให้แบบว่าเรายังมีความร้อนอยู่นะคะ เราก็ชิม นี่เราชิมกันดีกว่ากลิ่นหอมนะ เหมือนแบบ feel แบบคัสตาร์ดอะ Feel คัสตาร์ดมาก เดี๋ยวเราคน ขอคนแป๊บหนึ่งนะ ว้าว เนื้อแบบ เป็นเนื้ออย่างเงี้ย เหมือนโฟมเลยเหมือน กินโฟมเลย อร่อยนัวมาก นัวจริง ไปได้ 45,000 ดองนะคะ อร่อยมาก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  ชอบมากเลยอะกาแฟร้านนี้ โอเค ก็เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จเราก็จะกลับไปที่ Kim Travel เพื่อไปเอากระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวไปสนามบินกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออยู่กับอรรถรสของการกินกาแฟก่อนนะจ๊ะ ได้เวลากลับแล้วนะจ๊ะ กลับไปสู่ความจริงที่ประเทศไทย ตอนนี้เราขึ้นรถตู้มาแล้วนะคะ รถตู้นี้ 500,000 บาทนะ 500,000 ดองนะคะ 500,000 ดองกับ 7 คนก็ถือว่าคุ้มอยู่ ตอนนี้เรากำลังออกจากฮานอยนะ ใช้เวลาไปถึงที่สถานี ไปถึงที่สนามบินประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เหมือนตอนมาเนาะ ก็ตอนนี้ก็รถติดนิดหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงเย็นของเขาก็เลิกงานเลิกโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบิน ตอนนี้เหลือแค่กินข้าวแล้วก็ขึ้นเครื่องตอน 3 ทุ่ม 20 นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอหลับพักผ่อนก่อนนะ เหนื่อยมากเลยวันนี้เดินทั้งวัน อากาศวันนี้ไม่หนาวเลยนะ ร้อนมากๆ ต่างกับจากวันแรกที่เรามา วันแรกแบบหมอกลงหนาวฝนตกอะไรใดๆ วันนี้ร้อนเหมือนเมืองไทยเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วไปเจอกันที่สนามบินนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะคะ 6 โมงเย็นของวันที่ 16 มีนานะ เราถึงที่สนามบินนอยบายเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราขึ้นเครื่องกัน 3 ทุ่ม 20 นะ แต่เราขอมาก่อนเวลาเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าเหลือกินข้าวมื้อเย็นอีกหนึ่งมื้อนะคะ แล้วก็เผื่อเดินช็อปของฝากอีกนิดหน่อย จะได้เดินชิลๆไม่เหนื่อยมาก โดยรวมสรุปแล้วทริปของฮานอยครั้งนี้สนุกมาก ได้เห็นวัฒนธรรมหลายๆอย่าง แล้วก็ มันแบบว่า อากาศหนาว 2-3 วันแรกแล้วก็กลับมาร้อนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีอากาศแปรปรวนนิดหน่อย แล้วก็ชอบคน Vietnam เขาบริการดีมากแล้วเขาก็ยิ้มให้ตลอด เขาแบบว่าพร้อม service เรามากเลยนะคะ ถือว่าเป็นทริปที่ คุ้มค่าการมาแล้วก็ ค่าเงินเขาก็ถือว่า ถูกด้วยใช้เงินไม่ได้แพงมากสำหรับทริปนี้นะคะ เดี๋ยวจะสรุปคร่าวๆให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรา เข้าไปสนามบินกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินแป๊บหนึ่งจ้ะ เจอกันในข้างในนะ ว่าบินนุ่มบินดีแล้วก็ตรงเวลามากโอเคเลยกับการมาเที่ยวต่างประเทศนะคะ แต่เดี๋ยวค่อยไปตอนเจอกันตอนกินข้าวอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในเกตเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ใช้เวลาในการเข้าตม.มา กับสแกนกระเป๋าอะไรพวกนี้ก็เกือบชั่วโมงแล้วเนาะ ตอนแรกกะว่าจะมากินข้าวข้างใน ซึ่งตอนนี้ไม่ทันแล้ว เราก็เลยซื้อเป็นขนมอันนี้แทน เรียกว่าอะไรนะลิลลี่ ขนมอะไรนะ บังหมี่นะจ๊ะ 256 บาท ก็คือ 176,000 นะจ๊ะ ก็ยอมจ่ายเพราะว่า กินไม่ทันเนาะ แต่ เดี๋ยวเรากินอันนี้แล้วก็ขึ้นเครื่องเพราะเขาเรียก boarding แล้วนะจ๊ะ ก็คือว่าเราจบกันที่ตรงนี้ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องแล้วก็กลับดอนเมือง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะจ๊ะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบายฮานอย แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดตามช่อง Jayle Life กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้อยู่บนเครื่องนะคะ เมื่อกี้บอกว่าเราเจอกันปิดทริปที่ข้างล่างนะแต่ว่าพอดีเราไม่ได้กินข้าวเราก็เลยมาสั่งมาม่าบนเครื่องนะคะ นี่ กลิ่นหอมมาก ก็คือหิวแหละไม่ได้กินอะไรเลย กินล่าสุดก็คือตอนประมาณเที่ยง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้ว เราก็เลยขอสั่งเลยนะคะ ทั้งหมดนี้อันนี้60อันนี้น้ำประมาณ 30มั้งแล้วก็ซื้อโค้กสไปซ์มานะคะ เดี๋ยว เรา ต้องกินก่อนแล้วเพราะว่า มันไม่ไหวแล้ว ตอนแรกจะสั่งข้าวกับพวกชานมแต่เขาบอกว่าหมดนะคะ ก็เหลือแค่มาม่ากับน้ำทั่วไปเนาะ นี้ กลิ่นหอมมาก คือรสต้มยำกุ้งไทยนะคะ แต่ว่าเป็น เขียนว่ารุสกีนะ ไม่รู้เป็นของอะไรมาม่าที่ไหน อร่อยเข้มข้นถึงใจ โอเค จบจริงๆแล้วคลิป บ๊ายบาย